เดี๋ยวสิไปตามหา เดี๋ยวสิพาไปตามหา สถานที่ Blue Lagoon ฟรี แช่น้ำฟรีเพิ่นว่า เฮาสิเจอบ่เจอ ไปเบิ่งกันจ้ะ จากทางเข้า เฮาก็เลี้ยวซ้ายมานี่ มาเข้าช่องนี้ลองเบิ่งว่ามันสิแม่นคือเพิ่นว่าบ่ แช่น้ำฟรี เจอแล้ว แช่น้ำฟรีมีอยู่จริง เออมันสมชื่อบูละอันหม้อง Blue Lagoon ที่เขาไปแช่กันเสียเงินอีกหม้องหนึ่งที่ว่าใหญ่ๆใหญ่ๆ เดี๋ยวพาไปเบิ่งอีกหม้องหนึ่งเด้อจ้ะ โปรดระวัง ย่างระวัง อย่าว่ายน้ำเด้อ น้ำมันก็เป็นขาวๆ ขาวๆเนาะ ย่างนำร่องมาเรื่อยๆเรื่อยๆ เพราะมันเป็นน้ำทะเลเดะ เป็นน้ำทะเลน้ำเค็มอะ ว่ามันเป็นสีฟ้าบ่รู้มันเป็นคือเป็นสีฟ้าเนาะ เป็นสีฟ้าแล้วก็มีขาวๆแหม มีขาวๆที่เขาเจ้าทากัน เขาเจ้า ไปลงอาบแล้วก็เอาอันขาวๆทา ก็สิเชื่อกันว่ารักษาโรครักษาภัยกันได้แหละประมาณนั้นน่ะ ลาดยาวไปพู้น สะออนสะออนแต่ดอกอันนี้แหม ดอกน้อยๆยาวไปพู้นล่ะ เป็นเวิ้งไปพู้น Blue Lagoon ที่เพิ่นว่า Blue Lagoon แต่ว่าเราไม่ได้ไปเล่นน้ำเด้อ บ่มีเวลามื้อนี้สิสองทุ่มแล้ว พามาเก็บภาพ เดี๋ยวเดี๋ยวสิไปจุ่มน้ำให้เบิ่ง จุ่มน้ำ เบิ่งอันที่ขาวๆที่เขาเจ้าทาตัวทาหยังกันน่ะ บ่รู้ว่ามันคืออิหยัง พามาเบิ่ง ที่เขาเจ้า ที่เขาเจ้าอั่นทาผิวทาตัวว่าเป็นสปาวิตามินนู่นนี่นั่นจั่งซี้นะ ก็บ่มีกลิ่นนะ ก็บ่ได้มีกลิ่นอิหยัง Blue Lagoon สระใหญ่มากบ่ได้เข้าไป เดี๋ยวเบิ่ง